วันนี้เราจะมาเอาท่อลิฟห้านะผมลูกอะไรนะห้าเก้าชักห้านะผมใส่ห้าสามดูว่า มันจะเป็นยังไงมันจะวิ่งออกไหมอ่ะเออทรงก็คือแบบมันสวยมากเลยนะ ดูดิคืออย่างจ้าวอ่ะไปมาออกตัวดูนะผมว่ามันจะเป็นยังไงกับท่อห้าเก้า
ชัก
ชักห้า
ท่อท่ออะไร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 
ท่อเคนห้วยยางนะทุกคนนะอยู่ในสเต็ปลูกห้าสิบสามมิลนะผมล่างเดิมนะผมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอก
ท่อเขียน เพิ่มเติมมาบอก
ใช่ โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะผมเพราะว่าผมอีกแล้วนะผมฟลุ๊คซิ่งนะผมนะวันนี้เราจะมาเอาท่อลิฟห้านะผมลูกอะไรนะ
ห้าเก้าชักห้า
ห้าเก้าชักห้านะผมใส่ห้าสามดูว่า มันจะเป็นยังไงมันจะวิ่งออกไหมอ่ะเออดูดิทรงก็คือแบบมันสวยมากเลยนะ ดูดิคืออย่างจ้าวอ่ะ เฮ้ย คือ
ถาม
เขาคือเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวถามจริงเด็ก อยากใส่นี่เพื่อเพราะเพราะอะไรวะเพราะให้มีท่อใส่ใช่ไหม
ใช่ไม่มีท่อใส่ท่อหายนะผมใครอยากเป็นสปอนเซอร์ก็ได้นะ
ท่อหาย นะครับ
จัดมาเลย
พอลงพอรันเนาะเออ
ใช่ท่อเราท่อรันอะไรนี่นะเดี๋ยวดูดิทรงก็สวยนะว่าสวยนะมึงไอ้เหี้ย
เออ
เท่ดีว่ะเหี้ยต่อไปต้องเอาท่อระยะห่างมาใส่
เนาะ
อืม
เพราะว่ารุ่นแต่ก่อนเขาฮิตกันเลย
ใช่
พอยังมาเลย
เออทำไมทำไมเขาไม่เขาไม่ฮิตเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่รู้ว่ะเขาเปลี่ยนแปลงกันมั้งเออ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาฟังเสียงดู ไม่รู้ว่าสตาร์ทติดหรือเปล่านะไม่สตาร์ทมาประมาณสองปีกว่าแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เดิมแกมนะนี่ จริงๆมันเป็นเดิมแกมนะทุกคนนะ
เดี๋ยวจำ
ใช่ฮะ ว้าวว้าวว้าว ก็คือนี่คือเป็นร้อยสิบของผมเองนะผมว้าว
ว้าว
ว้าว
นุ่มว้าวอืมว้าว
เดี๋ยวก็ตัดไปดูกันเลย ที่เทสเลสซิ่งนะทุกคนนะ
ไป
ไป โอเคครับตอนนี้เราได้ทำการมาอยู่ที่เออที่เทสเลสซิ่งของพี่เองนะผมคือถนนนี้คือพี่พี่ซื้อแล้วนะ
ซื้อแล้วเหรอ
จริงๆผมซื้อแล้ว
กี่บาทกี่บาท
ประมาณอู้รวมนี่ก็ประมาณสามสิบล้านอะ
โอ้สามสิบล้าน
ใช่แต่ว่าผมยังไม่ได้มาซ่อมแซมถนนก็คือแบบว่าผมยังเปิดให้ทุกคนผ่านอยู่นะทุกคนนะ
อืม
ก็คือผมผมเลยไม่ซ่อมแซมเท่าไหร่
ใช่ไหม
แต่ถ้าผมซ่อมแซมผมก็จะทำเป็นสนามผมเองนะทุกคนนะ
เฮ้ย
ใช่ฮะ
โคตรสุดอ่ะ
โคตรสุดอะแบบแบบเรียกว่าสุดละตาดก็เรียกได้อะ
อืม สุลต่านเนาะ
ใช่
สุลต่านฟุก
ใช่เดี๋ยววันนี้เราจะมาออกตัวดูนะผมว่ามันจะเป็นยังไงกับท่อห้าเก้า
ชัก
ชักห้านะผม
ท่อท่ออะไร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 
ท่อเคนห้วยยางนะทุกคนนะ
ท่อเขียนท่อยาง
อยู่ในสเต็ปลูกห้าสิบสามมิลนะผมล่างเดิมนะผมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอก
เออ เพิ่มเติมเลยบอก
ใช่ฮะ
บอกตอนไหน
น่าจะเร็วๆนี้แหละ อุ้ย
เจ๊อยู่อ่ะ
อุ้ยเจ๊อยู่อ่ะเอาสักรอบนึง
แม่งเออสักรอบนึงแล้วก็ไปเลย
สักรอบนึงนะเดี๋ยวเราไปเอาตรงนี้เลยเนี่ย โอเคครับผมก่อนที่เข้าไปรับชมคลิปของผมนะผมก็มี add ไลน์ดีๆมาแนะนำก็คือ แอท เอ็ม เอ็ม แปด แปด โก นะครับผมเว็บนี้นะผมการเงินมั่นคงปลอดภัยนะทุกคนเว็บนี้เปิดมาเป็นเวลา สิบ ปีนะทุกคนสมัครขั้นต่ำแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นสมัคร สามร้อย บาทรับฟรี ห้าสิบ บาท สมัคร ห้าร้อย บาทรับฟรี หนึ่งร้อย บาทไปเลย แล้วก็ยังไม่หมดเงินที่ใช้สมัครเป็นเงินในการเล่นทั้งหมดนะทุกคนนะก็อย่าลืม add เข้าไปเลยที่ แอท เอ็ม เอ็ม แปด แปด โก นะทุกคนนะไป
ไม่ใช่นะเจ๊จะมองแรงหน่อย
เด็กน้อยหานี่มาสร้างความเดือดร้อนอีกแล้วอะ
<laughs> เอ้าไหนบอกซื้อแล้วอ่ะ <laughs>
ฮะ อ๋อบ้านเขายังไม่ซื้อ
อ๋อ
ซื้อแต่ถนน
อ๋อ เสียงแบบคนละเสียงอ่ะ เสียงมันค่อยดังมากกว่าทุกคน
ไม่ดังจ่าเท่าไหร่วะ
เออไม่ค่อยดัง
ไม่ดัง
แต่ต้องลองออกหน่อย
มันมันไม่ค่อยดังเท่าไหร่วะ
เออไม่ค่อยดังว่ะ
เออ
ใช่ไหม ไม่ไม่ไม่ดังเท่าท่อรันเนาะ
ใช่
หรือว่าโล่งเกินไปหรือเปล่า
หรือว่ามันโล่งหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ ไม่ดัง
ไม่ดัง
เอาไงจะไป test ที่ Test Racing อีกพันที่ที่พี่ซื้อไว้อีก โอเคได้เดี๋ยวงั้นไปเจอที่
เออไปเจอเนาะ
Test Racing ที่พี่ซื้อไว้อีกที่นึงเลย
ใช่ครับไป
แค่นั้นคือระยะทางพันเมตรเลยดูกันว่ามันจะตัดหรือเปล่า
ใช่ครับ
อืมไป
ไป
ฮะตอนนี้เราได้มาอยู่ที่ Test Racing ของพี่เองที่พี่ซื้อมาไว้อีกยี่สิบล้านนะครับ คือจะถูกกว่าทางนู้นหน่อย
ทำไมทางที่ดีแม่งแม่งถูกกว่าทางนั้นนะ
ไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ย test ตรงนู้นนะเราจะออกตัวตรงนี้แล้วก็ขี่ไปแล้วก็
เออ
test มาใหม่
ใช่ครับ
พารอบตัด
เอาสักรอบ
ดูดิ ดูดิ
เฮ้ย เฮ้ยระบบ autopilot
<laughs>
เฮ้ย
ว่ามันน่าจะ โอ้ดังดีอยู่เลย
แต่ดังแต่ ถ้าว่ากับท่อรันท่อรันดังแรงกว่าเนาะ
ใช่
เพราะ
แต่แต่แต่ทุกคนต้องดูอันนี้นะครับผม
นี่ระบบ autopilot
ลาว
เฮ้ย
ใช่ละ
เออใช่เลย ฮะ
ไม่ตัด
ไม่ตัดแต่กล่องมันเปิดรอบมาเยอะ
อ๋อ อุ้ย autopilot อะ
ตกไปแล้ว
คือพี่ก็ไม่ได้ act นะเออ
โคตรแรง
ใช่
เออ เอาอ่ะเดินหอมเซ่ว่ะ
คือพี่ remap บลูทูธจากกันทะลักมานะ พี่ remap บลูทูธไง remap จากพี่นัทมา
อ๋อ
remap ตรงนี้
ใช่
ใช่
ยอดมาก
อยากลองไหมอยากลอง
เอาเอาออกตัวก็พอแล้ว มาออกตัวหน่อยสักทีหนึ่ง
มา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 ให้ทีมสิงออกตัวนะ เราจะรอให้ทีมสิงออกตัวนะทุกคนนะ
วันนี้เราชอบแบบออกข้างๆนี่นะแบบถ้าลงแบบก็ลงน้ำเลยนะ
ใช่ฮะ <laughs> เหี้ยเกือบเฉียวกูเลย รถมารถมา
เฮ้ยคันแม่งโหลดดีว่ะ
เฮ้ย <laughs> ทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะ
ตอนเชียร์ แม่งโคตรโคตรแข็งอะแผ่นของจิ๊กโจ้
โอ้ว้าว
ไอ้ <laughs> หลังบ้านเขาจะด่าแล้ว
ใช่ ก็โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะผมอยากให้เราไปทำคลิปที่อะไรอีกก็บอกมาได้นะทุกคนนะเออ
คอนเทนต์จะไรเนี่ย
ใช่คอนเทนต์แบบขยะขยะเราก็ทำได้นะแบบว่าแบบ สะพานเดิมเพิ่มเติมคือกระเป๋าอะไรประมาณนี้
เดี๋ยวต้องทักไปขอพี่พี่มาร์กก่อน
เออพี่มาร์คนะผมเออไป
มา